มีปัญหาอะไรอ่ะ
น่า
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 รับเป็นปี
บอบอพี่เพนพี่เพน
พี่เพนเป็นโควิด
พี่เพนเป็นโควิด
ลอตเตอรี่คู่เท่าไหร่
ในอันนั้นน่ะเป็น
ร้อยครับ
คู่ละร้อย
เมด
อ่ะคู่ละร้อย
สองใบเนี่ยนะร้อยหนึ่งเหมาหมดแผง
ปิดแล้วคนปิดแล้ว ปิดหมู่บ้านนี่
<laughs> อาจารย์อัดจริงนะ
หมู่บ้านนี่เพราะว่าพี่เพนเป็น
ไปคูณกัน
เป็นเมื่อก่อน
โอ้ย
หมู่บ้านนี่ไปส่งงานอยู่แต่ว่าขาก่อนเนี่ยปิดเมดใน
เอาคุณนายจะซื้อลอตเตอรี่อะไรมาซื้อออกตังค์ให้เนี่ย
เออ
ในของฟันกัน
อะไร
ว่าเป็นตอนนี้ยัง
สองศูนย์มีไหม
นี่ครับ
บ่เป็นคือหมอ
คู่หนึ่ง
หมอบอล
คู่หนึ่ง
แต่ว่าครบแล้ว
อืม
เอาตังค์กูอยู่ไหนอ่ะ
อ่าได้ได้กลับไปตรวจอะไรแหละแต่ว่าวันจันทร์นัดตรวจอีก
เอามาเอาแม่ เอาจริง
แต่เจ๊หลอดน่ะไปตรวจแล้วเจ๊หลอดน่ะไม่ว่าท่านปิดหยัง แต่วันจันทร์
อาจารย์ไม่ฟันอะไรมั้งเหรอ
บอกไว้ก่อน
ฝันฝันว่าได้เมียน้อย
ถ้าเราโหจังเดียว
ฮะ เอานะ
เบาดังๆ
ฝันฝันว่าได้เมียน้อย
<laughs>
สงสัยจะถึงแก้คอนสงสัยได้เมียหน่อย
เมียน้อยเมียน้อยเลขเลขเมียน้อย ซื้อซื้อต้องเสื่องให้ดีนะ จะโดนขโมย ผมเอาเก้าแปดมีไหมเก้าแปดดูเก้าแปดไหม
เก้าแปด เก้าแปดแปดเก้า โอเค
เดี๋ยว
เอา
เก้าแปดนานปลาเจียวเฮงแล
ป้า แส้ดงว่าป้าแจ๋วได้เลขได้หนักข้อน่ะนั่น
ว
ฮะ
ว่าน่ะ
เอาก็ผูกผ้าแดงผ้าเจ็ดสีให้แล้วเฮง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 
ครับผมโชคดีครับ
ว่าท่าน เลขอย่างน่ะให้รู้นำแน่ค่ะมัน
สองศูนย์
ฮะ สองศูนย์
อืม
ผูกผ้าแดงให้แล้วกูผูกผ้าเจ็ดสีให้แล้ว
นั่นมีผ้าแดงด้วย
เพิ่นผูกขาเลยเด้หมู่บ้าน
เออหยอกกัน
อ๋อ เฮงแน่เลย
หยอกหลายรอบแล้วเนี่ย
ไอ้คนขายผมเห็นไหมอะไรก็ใส่จะเสื้อสีแดงอะเนี่ยเนาะ
สีเฮงแสดงว่าสีเฮงนี่
ศูนย์สี่ศูนย์เก้าแปดนี่ศูนย์เก้าแปดมีแต่สี่เก้าแปดป่ะ ศูนย์เก้าแปด อาจารย์เรามาฟังดูเนี่ยเลขดังอาจารย์
เลขอะไร
ถ้าเลขดังไง ถ้าอันไหนมันไม่มีเสียงก็มันก็ไม่ดัง
อันไหนเลขดังก็นั่นแหละประทัดวางไว้จุดตูมบุยตูมบุยไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันดังเองอ่ะ
นี่นะศูนย์เก้าแปด
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์เก้าแปด
เกมมีศูนย์เก้าแปดบ่
ศูนย์เก้าแปดวะ
เออมีแต่ศูนย์แปดเก้าคือกันก็ได้
จะเอาสามตัวเลยบอกหรือจะเอาสองตัวเป็นหลัก
อ๋อเนี่ยหาตังค์ต่อทะเบียนเนี่ย
มีแต่ศูนย์แปดเก้าคือกันก็ได้ถึงเลย
ต้องเอา ต้องเอาเก้าแปดเลขท้ายไว้
อืม เออเก้าแปดก็ได้เอา
เย็บสิบสี่ใบอ่ะเย็บสี่ใบสองสองดอก
ฮะ
สี่ใบสองดอก
เอาเลขไหนดีครับเก้าแปดเนาะ
สี่ดอก
อันนี้นะสี่เก้าแปดนี่แหละ
กสิเบงแบบตัว
เป็นหวยใบปะ
เดี๋ยวจะเลขรถ
ครับมันเป็นหัวใบ
อืม
ไอ้ข้างล่างก็เป็นคู่เหรอ
อืม
ใบเราหกล้านคือเก้า
อืม
เอามาวางตรงนี้ก็มองไม่เห็นหรอกเขามาเอา
อันไหน อ๋อต้นไม้นะ
จะให้เขาเห็น
ก็มองไม่เห็น
ก็สิเฮีย
เห็นไหมอาจารย์ได้เมื่อกี้ได้เลขอะไรไปนะสองศูนย์ศูนย์สอง
นู่นคุณนายก็ไปแล้ว
อะไรอาจารย์นะ
ไม่รู้จะซื้ออะไร
ก็เมื่อกี้เห็นว่าฝันเห็นเมียน้อยไหมเหรอ
เอากับฝันเห็นเมียน้อยนี่แหละเมียน้อยตีว่าอะไรดี ฝันเห็นเมียน้อยตีหวยว่าอะไรดี
ศูนย์
ศูนย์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 นี่คืออะไรตายห่าทั้งผัว ทั้งเมียน้อย
ผมจะบอกว่าศูนย์ศูนย์นี่คือเลขอาจารย์
เฮ้ย
ตายแน่รอบนี้
มีหกสามหนึ่งไหม ซื้อมาสิบห้าปีแล้วแม่ไม่ออกทีเลยหวย
โอ้
มันจะหนึ่งสองมั้ง
เอาหกเนี่ย
ก็เอา
ถูกก็ถูกยากก็สิบสามปีไม่ถูกสักที
เลขอะไรนะ
หกสามหนึ่งเลขรถเนี่ย
ได้สามหนึ่งก็ออกงวดที่แล้วเนี่ย
งวดไหน
เอองวดแล้วสามสามศูนย์
ศูนย์สามสามศูนย์นี่ยัง
เออเนาะ
แต่เจ้าของคือสามหนึ่งหนึ่งสาม
เออ
เนี่ย เอาปลานี่แหละเอา
เอาแล้วก็หยิบมาเมื่อกี้เนี่ยฮะ
เอาด้วยวนนี้
เอามาเนี่ยจะเก็บเองเก็บเองมา
เนี่ย
เดี๋ยวหายอีก
จักรยานเดินหกล้าน
ถูกรางวัลที่หนึ่งหายเลย
สองสองตัวสามตัวยังหายครับ
ก็เอาได้นอกว่าจะมันได้
ไม่ไว้ใจ โอ้แล้วเหลือเยอะขนาดนี้เนาะ
ฝันเห็นพี่เจ้า
อีกตั้งหลายวัน
ปัญหากับมา
หมา
มา
มาจากไหนเมืองเลยครับนะ จบงวดก็กลับเมืองเลยที รถโดยสารหรือ มอเตอร์ไซค์
นครชัยครับ
นครชัย
ชัยแอร์ นครชัย
ไปลงไหนลงลงวังสะพุงอ่ะ
สวัสดีนะสวัสดี
เอ้ยหรือไปตรงไอ้นั่นป่ะแกไปที่เราไปกันป่ะ
ไหนครับ
ใช่
โอ้บ้านอยู่แถวนั้น
บ้านที่กุ้งอะไร แต่ไม่รู้บ้านเขา
หาตัวเลขลงไป
บ้านตาจุนคือก่อนบ้าน
เออหาเลขป้าแจ๋วก่อนเนี่ย
หาดูก่อนเจอ
ไหนป้าแจ๋วแล้วป้าแจ๋วเห็นยังไงสองศูนย์สองศูนย์สอง
ไม่อยากซื้อเลย
อ๋อ
นั่นจะเอิ้นเป็นไง
นี่นับไปได้สิบสี่ใบ
เออป้าแจ๋วต้องหาโอ่งมาใส่แล้วเนี่ยผมว่าเนี่ย
นะ ใหญ่โคตรนี่ก็ใหญ่แล้ว
เออ มันจะไม่มีดินแล้วมั้งมีแตลากหรือเปล่าเนี่ย
แต่ละ
มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
โอ่งก็มีอยู่ข้างบนแต่แบกลงมาไม่ไหว
โอ้ยเรียกไปนี่ช่วยแบก นี่ออกดอกเลยเนี่ย
ดอกอ่ะถ้าออกดอกสองดอกไง
เออเขาเรียกเขาเขาเรียกต้นอะไรนะ
ดอก อ่าอะไรนะเศรษฐีรวยทรัพย์
อะไรซับซับ
รวยทรัพย์
รวยซับ อ๋อ
มหารวยมหารวย ใบเบลอเบล่า
อืมรวยทรัพย์จริง เลขครับ รวยทรัพย์รวยทรัพย์
เนี่ย แต่ว่าฝากโตนะ แต่ว่าเป็นถนนหมดแล้ว อะไรฝากโต
แล้วแกได้กี่ใบเลยแล้วแกนั่งซึมลื้อนะ
เลขรถคือเขาเลขรถทาง
อืม
ถ้าจะซื้อหยังก็ยังว่า
นั่น
สามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่ง
สามหนึ่งแปดไม่มี
มันต้อง
มีแต่หนึ่งหนึ่งแปดสี่หนึ่งแปด
เดี๋ยวต้องพวกหวยออกแล้วผมจะมาดูแล้วมันมีไหมในกองเนี่ย
ตรงนี้ครับ
เนาะเดี๋ยวผมจะดูว่า เวลามันออกปั๊บเราก็มาดูกันในกองเนี่ยมันเลือกดูดิว่ามันจะออกไหมมันจะมีไหม เดี๋ยวเป็นรางวัลที่หนึ่งแล้วไม่ได้หยิบมันเนาะ เฮ้ยอยู่นี่นี่รางวัลที่หนึ่งอะเนาะ เออมันต้องอยู่นี่ หยิบมาได้รางวัลที่หนึ่ง
โอ้พี่เพน
เออพี่เพชรนะ
เกมแล้วเนาะพี่เพนนะเนาะเกมแล้ว
เกมแล้ว สองมือมือที่สามแล้ว
อ๋อรางวัลที่หนึ่ง
ก็บ่รู้ได้ว่ามาจากไสรู้แต่ว่าเป็นวัด
สวัสดีครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ขอจบนะครับดูแล้วกันรางวัลที่หนึ่งจะอยู่ที่ผมนะ เอออยู่ที่ผมรางวัลที่หนึ่งผมจะเสื่องไว้ดีๆเลย ไม่มีใครเห็นหรอกครับ <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ